Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสไลม์ช็อกโกแลตใส่มาร์ชเมลโล่นะคะเป็นอะไรที่ Papapha ชอบกินมากๆเลยค่ะตั้งแต่เอามาร์ชเมลโล่ไปปิ้งไปย่างนะรู้สึกว่าหุยฟินมากตอนนั้นหน้าหนาวใช่ไหมเอามาร์ชเมลโล่ไปด้วยเพื่อจะไปย่างไฟกินแกฟินนะเหมือนในหนังเลยอะใครไม่เคยทำไปทำนะแต่ว่าเตาแก๊สไม่ค่อยฟินเจ๊ทำแล้วก็ต้องเป็นเตาถ่านเนาะย่างมาร์ชเมลโล่เล่นๆขำๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้อยากจะไปเออไปซื้อมาร์ชเมลโล่มาย่างขำๆมั่งก็ดีเหมือนกันเนาะวันนี้นะเราไปดูกันเลยค่ะรับรองแซ่บเวอร์แซ่บแวร์ขนาดไหนขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะ หลังจากที่ลอง test มาแล้วนะเราอยากทำสไลม์น้ำขุ่นเนาะเราใส่กาวน้ำใสลงไปค่ะทำง่ายกว่าเยอะเลยแล้วเราก็แค่ใส่โฟมลงไปก็จะเป็นสไลม์น้ำขุ่นแต่ถ้าเราอะแล้วมันก็ยืดได้ด้วยนะถ้าถ้าเป็นน้ำใสปกติไม่ใส่โฟมไม่ไม่ใส่แป้งไม่ใส่โฟมเนี่ยมันก็จะทำให้สไลม์ไม่ยืดค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ลองใส่ดูนะคะมาค่ะนะคะเราจะทำให้เป็นสีขุ่นแล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะอันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะใส่สักสองค่ะ ค่อยๆคนนะคะแป้งข้าวโพดกับกาวเนี่ยมันก็จะเข้ากันยากเหมือนแป้งทุกชนิดเลยค่ะค่อยๆคนเนาะ
โอ้โหเหมือนผสม เหมือนผสม cooking ยังไงไม่รู้ cooking cooking
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่สีลงไปค่ะ นี่คือสีน้ำตาลที่มีความเข้มข้นมากนะคะเป็นสีอะคริลิกค่ะพี่พาซื้อมาแบบโดยเฉพาะเลยนะคะ เห็นไหมเหมือนช็อกโกแลตหรือยังคะ ต่อให้เราใส่อะไรเข้าไปอ่ะสีนี้ก็จะไม่ drop ลงค่ะ แต่ถ้าเป็นสีอะคริลิกที่ไม่เข้มข้นมากนะเราใส่อย่างอื่นเข้าไปที่เป็นสีขาวอ่ะมันก็จะค่อยๆ drop ลงค่ะแล้วนะคะเราก็จะใส่โฟมโกนหนวดลงไปค่ะ จะหมดแล้วค่ะทุกคนได้ นี่เราก็คนโฟมเลยเหมือนมาร์ชเมลโล่เอาไปเห็นไหมเหมือนไหมเหมือนมาร์ชเมลโล่เอาไปละลายน้ำเลยค่ะ เอ้ย <laughs> เข้าไมโครเวฟค่ะไม่ใช่ละลายน้ำพูดอะไร เห็นไหมนี่เห็นไหมมัน drop ลงแล้วสีช็อกโกแลตค่อยๆ drop เห็นไหมคะ drop แบบนี้ค่ะที่บอก พอมัน drop ลงมันกลายเป็นสีอะไรทุกคนมันกลายเป็นสีที่กาแฟ นี่เห็นไหมหายไปแล้วค่ะ กลายเป็นสีช็อกโกแลตเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปเลย ประมาณนึงก็คนค่ะ ให้เขาหนืดขึ้นมาเห็นไหมหู น่าเล่นมากทุกคน สุดๆสุดๆเลยแล้วก็จะนวดนะคะจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนค่ะค่อยๆนวดมันจะนวดง่ายกว่าสไลม์น้ำขุ่นเยอะสไลม์น้ำขุ่นนี่ใช้เวลาแบบเดี๋ยวทำคลิปให้ดูอะปะว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีแล้วจับเวลาเลยอะการนวดสไลม์น้ำขุ่นเนี่ยพี่พาเคยจับเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงอะกว่าจะได้อะ เหนื่อยมากแล้วก็เมื่อยมากด้วยค่ะทุกคน โอเคขอตัวไปนวดก่อนเนาะ ถ้าด้านนี้นะคะเราได้สลามมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอามาใส่กระปุกกันเลยนะคะแล้วเราก็จะเอาท็อปปิ้งโรยด้านบนค่ะเพื่อเอาไว้เล่นเนาะ ท็อปปิ้งลงไปนะคะ เป็นไข่มุกค่ะ โอ้ ก็นี่ค่ะ sprinkle rainbow นะคะ โรยไปค่ะโอ้ น่ากินค่ะ โฟมเม็ดเล็กโอ้ น่าเล่นสุดๆเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาร์ชเมลโล่มาเลยนะคะเป็นมาร์ชเมลโล่ที่ Papapha ทำทิ้งไว้เนาะดู <gasps> ล้นมากๆค่ะโอ้ยน่าเล่นอ่ะ ทุกคน มาร์ชเมลโล่นี่คือกรุบกรอบแตกด้วยนะคะทุกคนดู หลายลูกเลยใส่เข้าไป โหแน่นแน่นแน่นโอ้แน่นมาก นี่ค่ะ ได้แล้วถ้ายังไงเราจะมาเริ่มเล่น เอ เอส เอ็ม อาร์ กันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสลามมัสเมโลช็อกโกแลตนะคะ เป็นยังไงคะฟินกันหรือเปล่าเนาะพี่พาก็พยายามใส่ไมค์ให้ช่วง เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ฟินฟินกันเล่นๆนะ ดูเนื้อสลามคือดีมากเลยนะคะ ทุกคนตั้งยอดอยู่แบบนี้เลยนะคะ อยากให้ Papapha เอาอะไรมาทำอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ Papapha จะทำคู่กันเนาะก็อยากทำหลายอย่างเลยค่ะ เห็นตัวอย่างเนี่ยส่วนมากอะ Papapha จะเห็นใน ไอ จี เนาะส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็คือไปดูสลามใน ไอ จี ค่ะเขาเล่นกรุบกรอบแตกกันเยอะมากเลยอะบีบแบบให้มันแตกอะฟินๆอะแบบนั้นอะเดี๋ยวจะเอามาเล่นบ่อยๆนะคะ ได้ไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน แล้วพรุ่งนี้รอดูแชร์สูตรสลาม อี พี แรกด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ